สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ สวัสดีครับ ผมคิดคอนเทนต์เนาะว่าอยากจะทำอะไรนะครับ แต่คิดไม่ออกเลย ก็ ก็เลย เออ ไม่เป็นไร งั้นก็ไม่ทำแล้วกันคลิปวันนี้นะครับ ไปไปมาๆครับ วันนี้ เอ่อ ผมรับ quest ที่จะต้องไปตี เอ่อ โรนาลอสเนาะ เพื่อที่จะทำกิจกรรมนะครับ ที่ว่าประดับนะ ที่เอาประดับ V อย่างเงี้ย แล้วเราต้องได้ไอ้ผงหินดำแสงจันทร์มอดไหม้ใช่ไหม อ่ะ ผมก็เลยเลือกป่าโรนาลอสนะครับ แต่ว่าผมอ่ะมาฟาร์มในช่วงผิดเวลา ผมมาในช่วงสองทุ่ม สองทุ่ม สองทุ่มห้าสิบนะครับ สองทุ่มสี่สิบ สองทุ่มครึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นช่วงที่ทุกคนน่ะมีโอกาสมาป่าโรนาลอสเยอะมากนะ มันแบบมันมีโอกาสมาเยอะมาก เพราะมันเป็นที่ฮอตฮิตเหมือนกันนะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยกด buff อ่า เพราะว่าพอย้ายแนวมาเนี่ย เอ้ย ไม่มีคนเลย ผมก็เลยกด buff นะครับ กด buff กดยา แล้วก็ เอ่อ กดอาหารเนาะ ก็เตรียมฟาร์มนะครับ กำลังจะฟาร์มตีไปประมาณ สามสิบสี่สิบ ตัวมั้งจำไม่ได้นะครับ ตีไป ตีไป ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตีไปประมาณเท่าไหร่ อยู่ๆเห็น เห็นจุดขาวๆมาครับ ผมก็เลย เฮ้ย โดนทับลูปแล้วว่ะ เออ นึกออกไหม โดนทับลูปแล้ว เวลาผมโดนทับลูปส่วนใหญ่ผมจะหนีครับ คือ คือไม่อยากสู้อ่ะ ไม่รู้จะสู้ไปทำไมเสียเวลา นึกออกไหม เออ ไปยืนทับ ทับที่กันวุ่นวาย แต่บางทีเราก็อาจจะแบบ ถ้าเรามาก่อน ผมก็จะพยายาม พยายามอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นไปเรื่อยๆนะครับ พยายามตีไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรามาก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่า อ่ะ อันนั้นก็คือช่างมัน ทีเนี้ย ที่มาพูดเนี่ย ไม่ได้จะบอกว่ามันคือโดนเปิดแดงหรืออะไรนะครับ แต่มันดันได้คอนเทนต์หนึ่งครับ คือมานำเสนอให้กับผู้เล่นใหม่นะ ว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ยครับ เขาเรียกว่าทัวร์จีน อ่า สิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าทัวร์จีนนะครับ คุณผู้ชม คลิปที่คุณผู้ชมได้รับชมจากเนี้ยนะครับ ก็ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆเนาะ อาจจะมีบางช็อตตัดฉากหรืออะไรเงี้ยนะครับ ทัวร์จีนนะครับ ในโลกของ BlackDesert เนี่ยนะ มันคือการปาร์ตี้กันนั่นแหละครับ แต่ว่าในโลกของ BlackDesert เนี่ยมันมีปาร์ตี้อยู่สองชนิดนะ มันมีปาร์ตี้อยู่สองชนิด หนึ่งนะครับ หนึ่งคือปาร์ตี้แบบปาร์ตี้ที่ไปห้าคนนะ ที่แบบช่วยกันเก็บของได้ของแชร์กันอะไรเงี้ยครับ อันเนี้ยคือปาร์ตี้แบบที่หนึ่ง ปาร์ตี้แบบที่สองนะครับ คือการปาร์ตี้แบบกองทหาร ส่วนใหญ่เขาจะไว้ใช้เวลาเล่นสงครามนะ ในระบบตัวนี้นะครับ เขาจะใช้ในระบบสงคราม เช่น กองทหารที่หนึ่งอย่างเงี้ย ก็จะมีปาร์ตี้ที่แบบว่าจุคนได้ประมาณ ยี่สิบ คนนะ จุคนได้ประมาณ ยี่สิบ คน เขาก็จะใช้ระบบนี้กันในการเล่นสงครามนะครับ ทีเนี้ยไอ้ระบบปาร์ตี้กองทหารเนี่ย มันถูกนำมาใช้ ในการฟาร์มมอน ในการตีบอสนะครับ ปาร์ตี้กองทหารยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณไปตีเบลนะ แต่คุณน่ะไม่มีเรือ แต่คุณน่ะไปอยู่ตรงนั้นได้นะครับ คุณสามารถที่ไปยืนอยู่ในพื้นที่แถวเบลอยู่ได้ แต่คุณไม่มีเรือ คุณก็สามารถจะขอปาร์ตี้นะครับ เขาก็จะมีคนทำปาร์ตี้กองทหารให้ เวลาคนอื่นทำ damage นะครับ คนอื่นทำ damage ไป คุณก็จะได้ของรางวัลด้วยนะ อันนี้นับนับแทบทุกแทบทุกชนิดเลยนะสำหรับเอ่อ quest ตีมอนตีบอสเนี่ยแทบทุกอย่างเลยนะครับที่จะได้ แต่ก็จะมีบางอย่างที่มันจะเตือนเนาะว่าปาร์ตี้ไม่ได้นะครับ อะไรที่มันเตือนว่าปาร์ตี้ไม่ได้เนี่ย อันนั้นก็คือปาร์ตี้ทุกชนิดทำไม่ได้เลยนะ ทีนี้ทัวร์จีนนะครับ มันเกิดขึ้นก็คือช่วงหลังๆมาเนี้ยนะ ช่วงหลังๆมาเนี้ยมันเริ่มมีกิจกรรมทำนองตีมอนใช่ไหมมีกิจกรรมตีมอน มีกิจกรรมเอ่อต้องไปทำนั่นทำนี่ที่เกี่ยวข้องกับ monster ครับ ที่ต้องไปตี monster แล้วมันก็จะมีผู้เล่นบางคนเนาะที่เขาอาจจะแบบตีช้ากว่าจะตีได้มันช้ามันเหนื่อยมันนานนะครับ ก็เลยเกิดทัวร์จีนขึ้น ทัวร์จีนก็จะทำหน้าที่คือโถมอย่างเดียว โถม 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 นะ โถม monster ทุกตัวที่อยู่ในตรงนั้นนะครับ ที่เป็น monster กิจกรรมโถมอย่างเดียวครับ โถมทั้ง <laughs> โถมไม่หยุดด้วย ต้องพูดว่าโถมไม่หยุดด้วยนะฮะ แล้วมันจะเร็วมาก คุณผู้ชมจะเห็นได้นะครับ จากในภาพวิดีโอที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ว่าพันตัวเนี่ยนะ ประมาณพันตัวเนี่ย ยังเหลือเวลาอีกตั้ง สี่สิบ กว่านาทีเลยนะครับสำหรับการกดใบ drop ของผมตอนแรกผมกดใบ drop เพราะผมคิดว่าผมฟาร์มอยู่คนเดียวไง มันจะไม่มีคนนะ ก็กดใบ drop ไปนะครับ ยังเหลืออีก สี่สิบ กว่านาทีอ่ะ ผมตีมาแล้วพันตัว จากทุกที่จากที่ผมเคย live stream อ่ะผมตีผมตีพันห้าร้อยตัวผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าตัวตัวผมช้าบวกกับตัวผมเองนะครับ ผู้เล่นเองเนี่ยเล่นช้านะ ออก skill ออกอะไรเงี้ย กดเกิดผมกดช้านะครับ แล้วดูสิพันตัวใช้เวลา ใช้เวลาไม่นานครับ ใช้เวลาไม่นาน ยี่สิบ ยี่สิบ นาทีเองมั้งพันตัวนะ ไม่ถึงด้วยบางจริง ๆ ไม่ถึงด้วยนะครับ แล้วก็ แล้วก็พันห้าร้อยเนี่ยนะ ยังเหลือเวลาเยอะมากนะครับ นะพันห้าร้อยยังเหลือเวลาเยอะมาก คือเนี่ยแหละครับ ข้อดีของทัวร์จีน ข้อดีเลยนะ อันนี้คือข้อดีเลย คือถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วคุณมี quest ตัวหนึ่ง คุณติดปัญหาตรงนั้น ผมแนะนำว่าช่วงเวลาที่คนเยอะๆเลยนะ ช่วงเวลาที่คนเยอะๆ คุณสามารถที่จะขอตี้ได้ คุณลองไปในจุดที่คุณสามารถฟาร์มไหวก่อน แล้วก็ถ้าเจอปาร์ตี้นะครับ ถ้าเจอเขามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย คุณขอไปเลยครับ ขอเข้าตี้ไปเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่าอุ้ยฉันว่าที่ฉัน ฉันฟาร์มอยู่ ไม่ต้องครับ คุณไม่สามารถต้านทาน กลุ่มคน <laughs> ไม่สามารถต้านทานกลุ่มคนพวกนี้ได้ครับ เพราะเขาจะโถมทุกอย่างจริงๆ ฉะนั้นนะครับ ก็ขอปาร์ตี้เข้าไปเพื่อที่เราจะเสร็จ quest ได้เร็วนะ ส่วนเราจะมาฟาร์มทีหลังเนี่ย ก็ค่อยก็ค่อยสิทธิ์ของเราจะย้ายแนวฟาร์มหรืออะไรก็สิทธิ์ของเราตอนหลังเนาะ แต่การทำเอารวดเร็ว quest เนี่ย การทัวร์จีนเร็วมากนะครับ เร็วจริงๆนะมาบอกเลยว่าเร็วจริงๆ ส่วนข้อเสียของทัวร์จีนนะครับ ข้อเสียของทัวร์จีนคือ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนตีมอน แบบไม่ได้เป็นคน last hit หรือเป็นคนฆ่ามอนนะครับ คุณจะไม่ได้เก็บ item โอกาสได้เก็บ item ต่ำมากนะ บอกเลยว่าโอกาสได้เก็บ item ต่ำมาก คือทุกคนต้องปิดปิดสัตว์เลี้ยงแล้วให้คุณเปิดอยู่คนเดียวอะแล้วต่อให้คุณเปิดอยู่คนเดียวเนี่ย เงื่อนไขในการได้รับ item ก็มีจำกัดเหมือนกันนะครับ ก็มีจำกัดเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเอ่อเหมือนปาร์ตี้แบบห้าคน ปาร์ตี้ห้าคนสมมุติว่าเพื่อนทุกคนสี่คนปิดสัตว์เลี้ยงหมดเลยนะ ปิดสัตว์เลี้ยงหมดเลย เวลาเก็บของเนี่ย มันก็จะมีโอกาสเข้าคุณคนเดียว อันนี้ อันนี้ อันนี้ใช้ว่ามีโอกาสนะ เพราะบางครั้งเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของว่า เฮ้ย มัน drop ให้เฉพาะคนนี้ไปแล้ว อ่า เฉพาะคนนี้ไปแล้ว แล้วถ้าเราอยากจะได้ เราต้องรอ เราต้องรออีก หลายนาทีถึงจะได้รับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของตรงนี้ด้วย ฉะนั้นในตรงเนี้ยไม่มีปัญหาหรอกครับ ไอ้เรื่องของการเก็บ item บางคนเนี่ย คุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องของการเก็บ item เพราะว่าจุดประสงค์ของเราคือเราเอา quest แต่ถ้าคุณไม่ได้มาทำ quest แต่คุณมาฟาร์ม แล้วคุณเจอทัวร์จีนนะ ผมแนะนำอย่างหนึ่งครับ คือหลีกเลี่ยงหรือเข้าร่วมนะ มีให้สองทางเลยนะ เลือกสองทางไปเลยนะครับ ว่าจะหลีกเลี่ยงหรือเข้าร่วม หลีกเลี่ยงคือการย้ายแนวหนีนะ หาแนวอื่นไป หรือก็ยืนรอ ยืนทนฟาร์มตรงนั้น วนๆอยู่แถวนั้นอะ วนๆอยู่แถวนั้นอะ ไปสักพักหนึ่งก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าทัวร์จีนมาแป๊บเดียว มาแป๊บเดียวจริงๆ มาแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ไปนะครับ มัน มันสิบนาทีตีซะ สิบนาที ยี่สิบนาทีตีซะประมาณนี้นะครับ เขาจะอยู่ประมาณเนี้ย แล้วเขาก็จะไป เพราะมอนมัน คือเขาเยอะอะ พวกเขาเยอะ เขาก็จะเคลียร์ได้เร็วนะ ส่วนคุณก็ยืนรอ loop แถวนั้น ตีไปด้วยนะ พยายามตีไปด้วยนะครับ หรือจะเข้าร่วมไปเลยก็ได้นะ เข้าร่วมตีกับเขาไป แล้วก็รอดูจำนวนคนว่ามันออกเรื่อยๆหรือยังนะครับ ถ้าคนเริ่มออกเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าเขาเริ่มตีกันเสร็จแล้วนะ เออ เขาเริ่มตีกันเสร็จแล้ว คุณก็สามารถที่จะตี loop ตัวเองต่อได้นะครับ ยืน ยืนอยู่ในพื้นที่นั้นเพื่อจะฟาร์มต่อได้ อันนี้มันมีเส้นทางให้เลือกหลากหลายมากนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเนาะว่าถ้าเกิดสมมุติคุณตั้งใจอยากจะทำ quest จริงๆนะ ตั้งใจอยากทำ quest จริง ผมเชียร์ว่าการทำทัวร์จีนเหมาะมากนะครับ เออ ทัวร์จีนแบบ the best ที่สุดแล้ว <laughs> โอเค ยังไงก็ โอ้โห จังหวะดีเหมือนกันเนาะ ผมเจอกับกิลฮันนี่พอดีนะครับ ไม่คิดว่าจะเจอกิลฮันนี่นะ ตอนแรกเห็นมัน โอ้โห เป็นกลุ่มเลย ก็เลยขอตี้เขาไปนะครับ แล้วก็สังเกตทีหลังว่า เฮ้ย โอ้โห เอ้า นี่มันฮันนี่ทั้งนั้นเลยนี่หว่า นะฮะ ก็ยังดีนะ ยังดีนะ เขาใจดีนะครับ ให้เข้าตี้ด้วย อย่างที่บอกไปนะ ว่าทัวร์จีนเจ๋งมากๆนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามาดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย